สามธนาคารนะคะคืนเงินให้ลูกค้าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท มอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครมีสิทธิ์ได้บ้างนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที วี สี่ ไทย มาพบกับปุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆ มาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย สำหรับ สามธนาคารนี้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ มี สามธนาคารนี้หรือเป็นลูกค้าที่ชำระดีเนี่ย ท่านสามารถได้รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คือธกสแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ธอสนะคะ ตอนนี้เขาก็เตรียมเงินคืนให้ลูกค้านะคะ ในช่วงปีใหม่เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเงื่อนไขของแต่ละธนาคารเนี่ยก็คือธนาคารออมสินเนี่ยเขาจะคืนเงินให้ ห้าร้อย บาทให้กับลูกค้าที่มีประวัตินะคะ การชำระดีต่อเนื่อง สาม ปีนะคะ ภายใต้เงื่อนไขสัญญาสินเชื่อไม่เกิน สองแสน บาทเนี่ย พร้อมจัดแคมเปญเงินฝากสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า ธันวา โดยกำหนดรางวัลพิเศษ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน ยี่สิบ รางวัลค่ะ ส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสนะคะ เขาก็จัดโครงการชำระดีมีคืนในวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โดยคืนดอกเบี้ยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็โครงการนาทีทองลูกค้า เอ็น พี แอล เอส นะคะ โดยการลดดอกเบี้ยเมื่อลูกค้าตรงเนี้ยลูกหนี้จ่ายดอกเบี้ยตามอัตราการลดดอกเบี้ยของโครงการตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองโครงการภายใน สิบห้า ธันวาถึง สามสิบ มีนา สองห้าหกห้า มาดูธนาคารสุดท้ายเลยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ธกส ตรงเนี้ยเขาก็จัดโครงการของขวัญปีใหม่เช่นกัน สองห้าหกห้า สำหรับลูกค้าสินเชื่อนะคะ บ้านของธกส ที่มีวินัยในการผ่อนชำระเป็น สอง กลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ชำระดี สี่สิบแปด เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทภายใต้เงื่อนไขวงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาท ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันนะคะ จี เอช บี อ ในงวดที่พฤศจิกาถึงธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือกรณีลูกค้าสวัสดิการหักเงินเดือนผ่านผ่อนชำระผ่านหน่วยงานต่างๆ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ชำระดี สี่สิบสาม เดือน ได้รับเงินตรงนี้ ห้าร้อย บาท ภายใต้เงื่อนไขชำระเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชัน ในงวดเดือนธันวา สองห้าหกสี่ จนถึงมกราคม สองห้ หกห้า หรือกรณีลูกค้าสวัสดิการหักเงินเดือนผ่านผ่านผ่อนชำระจากหน่วยงานนะคะ นี่ก็เป็นข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับชำระดีนะคะ ก็ได้เงินช่วยเหลือตรงนี้ไป ใครเข้าข่ายเข้าขั้นตรงนี้บ้างคะ จะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้สำหรับข่าวการแจกของขวัญปีใหม่ยังไง ถ้ามีข่าวการแจกเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับฟังรับชม ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้ง จะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ